ไปไปงานเผาศพ มีผู้ไปนำบ่ไปนำก็สิบโมงบ่แม่นสิบโมงนะเก้าโมงหน่อยๆนี่แหละ ประมาณ แต่ว่ามันจะเช้าแน่ นะไป อาจจะเป็นสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปถึงประมาณชั่วโมง เศษๆมั้ง เดี๋ยวไปร่วมงานเพิ่น ถ้าไปแล้วเพิ่น นิมนต์ก็ไป พอดีบ่ได้ มีงานติดอันใด อืม ยังมาแลง มาคุยธรรมะเด้อว่าใหญ่ เขียน มันเป็นหมู่ มันเป็นหมู่บาววี่ บาววี่ไว้อ่อนบาววี่ขาอ่อน
ผู้สิไปส่งเห็นหงมาแล้ว
เห็นอยู่ดอก
ย่างไปส่งกันเอา
อย่างเลย
ก็สิถือกันเนาะบ่าววีบ่าวกินบ่าว
ครับ
เออเออส่วนมันสามบาว
จังกับปู
บาววี่ไว้อ่อน บาวพินบาวพินเสียงมวน
กินขาอ่อน
บาวพินเสียงขาอ่อน บาวเขียน
มาเที่ยงสายตาอ่อน
บาวเขียนตะวัน
ขนมอ่อนด้วยกัน
แต่ว่าเหมือนมากเลยลงหัวเนาะ
บ่เห็น ไปบ่ได้
วันนั้นเหมือน
แม่นอีหลีบ่คือเพิ่นเว้าเล่นว่าตาบ่ดี
ตาบ่ดีครับ
ตาบ่ดี ตาเหลือที่ตาเดียวอยู่นี่เหลือแต่ตานี่ตาบ่เห็น
เอา เนาะเหมือนกัน
เนาะ
บอกเว้นเนาะพระเณร เณรก็ไปกรุงเทพ ไปวัดเครือวัด
โลกไปเลยที่
ไป
อืม
ไปส่งไปส่ง ไปส่งพระ ไปส่งไปส่งกันซื่อ เอากันไปเบิ่ง วัดกรุงเทพมาอยากไปด้วยกัน ธรรมดาก็ส่วนกันไปเลย ธรรมดาส่วนกันไปไปเบิ่ง พระก็อยู่นำกันนำไปชาเพิ่นไป เพิ่นจะไปเรียน เรียนมหาว่าซั่นอยู่วัดเครือวัดว่าซั่น ก็เลยมาชวน เรียนพอเตอร์ไปนะ พอเตอร์ก็ ไปอยู่แต่ว่าคันจะชวนไปเรียนมหาก็บ่คือดอก จังได๋จังว่าบ่คือ คือได้ส่งไปเรียนอยู่วัดศูนย์แค่นั้น ได้สามเดือนได้เดือนสามสี่เดือน บอก บอกพรรษา อ่าบ่ทันได้ นั่นกัน บ่ไหวแล้ว บอกว่าบ่ไหว อ่าบ่ไหวแต่เลยอายุอายุทุกคน อายุนี้ ถ้าบ่อยู่นี่ก็สิ ไปบอกยายตำอีซึกว่าซั่น ไปถามยายตำยายตำใจซึกบ่อาจารย์ได้พ่อก็พ่อก็บ่ซั่นยายตำว่า เด็กน้อยก็ธรรมดาว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่ มันบ่คือคนมันเป็นสัตว์สังคมก็ส่วนมันไปหาส่วนมันไปนี่ เป็นโยมก็ส่วนกันไปแต่เฮาก็ยังไปหาหมู่ไปนั่นไปนี่ เด็กน้อยก็ไปด้วยกัน เด็กน้อยก็ไปเห็นหาหมู่แน่ไปเรียนมองหาหมู่แน่ คนนอกแบบนะว่ากฎระเบียบบ่ค่อยนั่น บ่ค่อยถือ มักสบายสบาย บ่ค่อยคืออยากไปเที่ยวไป บ่ค่อยจริงจังกับเรื่องกฎระเบียบ แต่จริงๆกฎระเบียบพาให้เจ้าของเจริญพาให้เจ้าของ ดีขึ้นกฎระเบียบมีกฎมีระเบียบ มันจะเฮ็ดให้เจ้าของเจริญได้ แต่ มันจะมี วินัยมี การบังคับมีวินัยทางบ้านเมืองก็มีกฎหมาย นะเพราะว่าห้ามกฎหมายคือของ ทางพระกับศีลคือของ นะ แต่กัน มีศีลแล้วก็ต้องมีกฎหมายก็ได้แต่มีศีลก็มีกฎหมายก็ได้ นั่นเพราะว่าเฮาก็ดีเพราะว่า พระเพราะว่าเณรก็ดี แต่อยากไปเลย อยากชวนกันไปหาชวนกันไปนี้เลยจังพระเราชวนกันไปธุดงค์ การชวนกันไปธุดงค์ก็ดี ชวนกันไปเรียนไปศึกษาก็ดี ไปชวนกันไปเรียนไปเที่ยวอยากไปเบิ่งวัดนั้นอยากไปเบิ่งวัดนี้บ่ดี ตาเชื่อมันเคยไปกราบหลวงปู่ทอน หลวงปู่ทอน หลวงปู่ ก็กราบหลวงปู่ หลวงปู่พ่อ ไปกราบหลวงทอนหลวงปู่ เพิ่นก็เลยบอกว่าส่ง ส่งกาแฟให้แน่ว่าซั่นส่งกาแฟมาฉันแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยไปส่งกาแฟมาถวายเพิ่น ถวายปุ๊บ เพิ่นเลยถาม ใส่หยังบ่นี่ว่าซั่นเพิ่นถามว่าถือมาถวายเพิ่นใส่หยังบ่นี่ว่าซั่น ก็เลยว่าบ่ได้ใส่หยังใส่แต่กาแฟแต่น้ำร้อนบ่ใส่บ่ว่าซั่น บ่คือบ่ใส่แน่ว่าซั่น ใส่หยังล่ะเพิ่น ก็เลยถามเพิ่น ใส่ใจมันก็นำแน่ว่าซั่นว่า ใส่ใจมันก็นำแน่ อย่าง ใส่น้ำใจลงไปนำแน่ว่าซั่น เลยเป็นข้อคิดอันนี้หลายปีแล้วเด้อ อ่า เบิ่งเกิด สามสิบปีแล้วยังจำได้เลยโอ้เพิ่น เฮ็ดไปแต่ว่าเพิ่นก็ถามนะใส่ใจ คำว่าใส่ใจคือคือน้ำใจ มีน้ำใจก็เลยบอกใส่ใจคือมีน้ำใจ การให้ก็คือมาเฮ็ดให้บริการคือมีน้ำใจ เพิ่นก็อธิบายให้ฟังย่อๆ นะนี่คือบ่ว่าเฮ็ดหยังก็ตาม แต่เฮ็ดด้วยใจคือใส่ใจดีนะเอาใจใส่ เอาใจใส่ใส่ใจแล้วก็ใส่น้ำใจ